หรูหราหรูหรา ลงมาแล้วครับพี่น้องสำหรับอุโมงค์นะครับเชื่อมต่ออีกเมืองนะครับเมืองใต้ดินของคนไทยนะครับพี่น้อง แปดนาทีแล้วครับพี่น้อง ก็สิมาถึงนะครับแยกย่านที่ว่า ต้องแบ่งทางกันไปนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับทางเข้า รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับพี่น้อง ทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนั้นนี่เดินลึกลงมาประมาณสามสิบเมตรนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ประตูขึ้นนะครับประตูขึ้นอีก ทางรถ ขึ้นนะครับหรือว่า ไป ห้างสรรพสินค้านะครับพี่น้องโลตัสบออย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่ baokileng channel นะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่นะครับหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับสิมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นั่นก็คือห้างสามย่านนะครับพี่น้องใกล้ตรุษจีนแล้วเพิ่นสิจัดกิจกรรมยังบ่ขณะนี้เวลาสองทุ่มครับพี่น้องรถก็หลายหลายนะครับถนนตรงนี้นะครับ พอมาถึงหน้าห้างสามย่านนะครับพี่น้องก็สิได้เห็นนะครับ เห็นนะครับพี่น้อง โอ้นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปแห่งนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ มังกรนะครับพี่น้องที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่าคนไทยจัดนะครับจัดใหญ่มากนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ หรูหรามากนะครับพี่น้อง สวยมากสวยมากนะครับ คนไทยทำให้โลกฮู้ครับพี่น้องจัดหยังก็จัดใหญ่แบบว่าตระการตายิ่งใหญ่นะครับ ไปสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ข้างในนะครับว่าสิ งามขนาดไหนนะครับข้างนอกยังขนาดนี้แล้วครับพี่น้อง มังกรขนาดใหญ่นะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่มาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ มีตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องมีตรงนี้ด้วย โอ้ยนะครับสวยงามสวยงามนะครับ นี่ครับพี่น้อง จัดได้จัดได้นะครับนี่คือ สนามให้ผู้ใหญ่เล่นนะครับ นี่ครับมาเล่นกันได้นะครับพี่น้องนี่ นี่ก็คือห้างสามย่านมิตรทาวน์ครับ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับจัดใหญ่นะครับ คนไทยทำให้โลกรู้ครับพี่น้องทำอะไรก็ใหญ่ครับยิ่งใหญ่ อันนี้ยังไม่ถึงตรุษจีนนะครับพี่น้องแค่จัดงานรอเฉยๆนะครับ ก็มาเล่นมาเที่ยวได้กันแบบสบายๆครับ แต่แปลกหูแปลกตานะครับพี่น้องตรงทางเข้าห้าง จัดแบบสวยงามมากนะครับ สมกับเทศกาลตรุษจีนจริงๆนะครับเบิ่ง ข้างนอกส่ำนี้ข้างในสิขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือเข้ามาข้างในนะครับพี่น้อง ข้างในห้างก็คนหลายนะครับพี่น้อง คนมาเที่ยวมาช็อปนะครับมากินอาหารนะครับพี่น้อง หรูหราครับเข้ามาข้างใน นี่คือหรูหรามากนะครับสามย่านมีใต้ดินพร้อมครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งสิพาพี่น้องไปอัปเดตนะครับอุโมงค์ใต้ดินว่า เพิ่นสิตกแต่งอิหยังขึ้นมาเพิ่มบ่นะครับสำหรับอุโมงค์ใต้ดินนะครับ มาลงบันไดเลื่อนที่นี่นะครับพี่น้อง สำหรับอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ห้างแห่งนี้ก็บอกได้ครับพี่น้องเจริญหลายนะครับ มี M เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที Light ลิก อ่านไปทั่วทีปทั่วแดนโอ้ถ้ากบาปเจ้าของพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ ตอนเรียนบ่ตอนเรียนแล้วไม่เรียนนะครับพี่น้องอืม ลงมาข้างล่างครับใต้ห้างนะครับพี่น้องก็ มีครบจบทุกอย่างนะครับเกือบมีครบเกือบทุกอย่างครับมีทั้งบิ๊กซีนะครับพี่น้องบิ๊กซีก็มีนะครับ สำหรับผู้ใดที่ลงมาในห้างนี้นะครับ มีบิ๊กซีด้วยนะครับแต่ว่าบ่าวกิแหลงสิพาพี่น้อง ไปอัปเดตนะครับ ใต้อุโมงค์นะครับ ว่าคนจะเยอะไหมนะครับว่าเพิ่นสิตกแต่งอิหยังสวยงามบ่นะครับอันนี้ก็คือในชั้นใต้ดินของสามย่านนะครับพี่น้องมีครบทุกอย่างนะครับทั้งร้านอาหารร้าน ขายเสื้อผ้าร้านขายของนะครับ สำหรับอุโมงค์นะครับสำหรับอุโมงค์นะครับพี่น้องยิ่งสวยนะครับ สวยกว่าข้างบนอีกนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับ ตรุษจีนเต็มที่นะครับแบบนี้โอ้ยนะครับ หรูหราหรูหรา ลงมาแล้วครับพี่น้องสำหรับอุโมงค์นะครับเชื่อมต่ออีกเมืองนะครับเมืองใต้ดินของคนไทยนะครับพี่น้อง ทำไมมันหรูหราแบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องความสวยงามความหรูหรา โอ้ยนะครับหน้าบันไดเลื่อนสามย่านนะครับ มาถ่ายรูปมาเช็คอินได้นะครับพี่น้อง สุดยอด อันนี้คือทางไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ เมืองใต้ดินนะครับ หรือว่าไปขึ้น บี ที เอ เอ็ม อาร์ ที นะครับ คือรถไฟใต้ดินนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้นะครับ ถ้าผู้ใดมาครั้งแรกนี่ รับรองครับพี่น้องตกตะลึงนะครับ เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยนะครับพี่น้อง ใต้ดินนะครับ บ่าวกิแหล่งก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง มาตอนนั้นก็ เกือบไปไม่ถูกนะครับพี่น้อง เดินหลงทางครับ ใต้ดินต่อกันหลาย หลายแห่งนะครับ ไปรถ สามารถไปรถไฟฟ้าต่อได้นะครับ อันนี้ก็สิมีรหัสเลขอิหยังของเพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไปทำรหัสอิหยังไว้ งงนะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งงง ไปทำรหัสหยังน้อไว้ สำหรับใต้ดินนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นยังบ่ได้ตกแต่งหยังเพิ่มนะครับ ตกแต่งก็ทางลงห้างแล้วก็ข้างในนะครับพี่น้อง เข้ามาในนี้ก็สุบเสมือนว่าอยู่ในยานอวกาศนะครับพี่น้อง มันแบบ บ่ฮู้ว่ามันเป็นแนวใดนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เห็นอากาศข้างนอกนะครับ เห็นแต่ใต้ดินเลยนะครับ อยู่ในอุโมงค์นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เมืองที่เจริญนะครับ เจริญของแท้นะครับ แบบว่า มีเมืองอยู่ใต้ดินอีกด้วยนะครับ หาที่ไหนได้นะครับพี่น้อง เมืองใต้ดิน อันนี้ก็เดินมายาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับพี่น้อง บ่แหล่งเดาเอานะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ว่าที่นี่นะครับ เบิ่ง โอ้ นะครับ สุดอลังการนะครับ ลงมาในนี้อากาศนี่ เย็นนะครับพี่น้อง เปิดแอร์อย่างดีนะครับ คนไทยทำได้นี่แหละครับพี่น้อง วิศวกรที่ยอดเยี่ยมนะครับ นักสถาปนิกที่เก่งนะครับ ถ้าบ่เก่งนี่ก็ทำบ่ได้นะครับพี่น้อง ใต้ดินแบบนี้นะครับ นี่เพิ่นก็สิบอกเวลาปิดเปิดนะครับ เปิดหกโมงปิดยี่สิบสามโมงสี่สิบห้านะครับ เดินมาประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วครับพี่น้อง ก็สิมาถึงนะครับ แยกย่านที่ว่า ต้องแบ่งทางกันไปนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้า รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับพี่น้อง ทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ขณะนี้เดินลึกลงมาประมาณสามสิบเมตรนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ประตูขึ้นนะครับ ประตูขึ้นอีก ทางรถ ขึ้นนะครับ หรือว่า ไป ห้างสรรพสินค้านะครับพี่น้องโลตัสบออย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบอนะครับ มีโลตัสมีอย่างด้วยนะครับ เมืองใต้ดินมีจริงมีจริงนะครับพี่น้องปะที่พาไปเบิ่ง นี่คือใต้ดินนะครับ นี่ครับพี่น้องขึ้นมาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งที่จริงที่จริงนะครับ แบบว่าซ่อนไว้อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินนะครับ อยู่สั้นประมาณลึกประมาณสิบเมตรนะครับ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้องเกือบทุกอย่าง ร้านขายข้าวต้มขนมนะครับ ร้านขายของชำนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้ยนะครับ นี่แหละความเจริญความศรีวิไลนะครับ เมืองไทยสุขซ่อน อีกหนึ่งเมืองไว้ใต้ดินนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ข้าวขา ข้าวไข่กานะครับ โลตัสซูเปอร์มาร์เก็ต แบบนี้ด้วย นี่คือใต้ดินนะครับพี่น้องใต้ดินนะครับ สุดยอดนะครับ ความเจริญหรูหราของที่นี่นะคือห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ สำหรับที่ออกไปก็ออกไปทางนั้นได้นะครับพี่น้อง นี่คือโลตัสนะครับ โลตัสโลโลตัสใต้ดินนะครับ สำหรับคลิปนะครับพี่น้องมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นั่นก็คือสามย่านมิตรทาวน์นะครับก่อนวันตรุษจีนนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับก็จะเห็นภาพสวยๆงามๆมังกรหน้าห้างดังที่ผมถ่ายในเบิ่งในต้นคลิปนั่นแหละครับพี่น้อง อันนี้ก็เห็นได้นะครับเมืองไทยนะครับเป็นเมืองที่เจริญศรีวิไลนะครับพี่น้อง ทำอุโมงค์นะครับเชื่อมต่อกับ ห้างหรือว่าเชื่อมต่อกับอีกเมืองอยู่ใต้ดินนะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ตมีโลตัสนะครับมีบิ๊กซีมีขายของเกือบครบจบทุกอย่างนะครับหนึ่งเดียวใน เมืองไทยนะครับ ที่ทำได้นะครับพี่น้อง เกือบทุกอย่างนะครับและนี่แหละเห็นได้นะครับประเทศที่พัฒนาหรือว่าพัฒนาไปเร็วมากนะครับพี่น้องพัฒนาก้าวไกลแบบไม่หยุดยั้งนะครับพี่น้องเบิ่ง อุโมงค์เชื่อมต่อ กับอีกเมืองใต้ดินนะครับท้ายคลิปนี้บ่าวกิแหล่งบ่มีหยังหลายนะครับถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวกิแหล่งนะครับสำคัญนะครับสนับสนุนด้วยบ่าวกิแหล่งด้วยการกดแชร์ออกไปให้คนได้เบิ่งนำกันเด้อครับท้ายคลิปนี้บ่าวกิแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ